ไหนเอิญตายายเอิ
ลงอายเด้ อ
เออข้าวต้มขนมกระยาศาสตร์เมียนตังวัดโบเดอร์
ญญาติพี่น้องมาเด้อ อันบรรพบุรุษบรรพชนอยู่หมองใดก็
จานได้ดำแดง
เออ
ออกมาเด้อให้มากิน
ซ้ำถึงเจตาม
เอาสรอยตีนสรอยตีนเต้าสรอยตีน
ให้มาเบิ่งดูหาสรอยตีน
มา
เต้า
เอาสรอยโมเว
ดองปีดังมาเด้อโม
อ่าสรอย
ขับต้นหน้าป่าต้นใหญ่
เอ้ยโดนตาเนอ
เออทางอยู่มองไหนก็มาซอยอายุเย็นเป็นสุขความ
เอ้ย โอ
เราเฮ้ย
ทุกข์ก็อย่าได้ความไข่
้ยมาแล้วตา
เรา
ก็อย่า
ยายเรา
เฮ้ย
มี
มาแล้ว เรามาแบกเรามาหยังเพิ่นว่า
เออ
เออ
มาแล้วทั้ง
ของกินเข้า
โม
เขมรทั้ง
มาหลายคัก
เดอร์
สวย
แท้
เชิญดวง
มาแล้ว
โอ
วิญญาณจิต
้ยโน
เออเจ๊ตั้งสโยงโลงตั้งเคลื่อย
บรรพบุรุษครับ
อาเพิ่นก็บอกว่าบอกเคยลืมลูก
เออ
อ่า
หลานบอกเคยลืมว่าสันมาหมด
บ่เป็นอย่างดอกบ่ค่อย
เจน
แล้วมาเด้
ลืมดอก
เจนเฮ้ยอ่ะเจนเฮ้ยอ่ะเจนเฮ้ย
อ
จ้าจ้า
อ่ะ
เต
หมูเฮ้ยมาดังปีดามไปดาม
เนาสั้นเนาเราผมปิ้งผมบาบาบอนะเอาเน
อ่านี่ยายยังไม่อิ่มอ่ะยังไม่อิ่มกินต่ออีก
เนาเนาเนาปุ้งตาบ้านปีระนองน่ะเอง
ยังอ่ะ ตาเกือบเจ้าเมียนทำไม
เออ เต้าจะกัดเกลียมเรียบเกลียมเรียบแต่ตาบ้านนุ่มเน่งเย่งซ้อมแต่ตะเปียแปลงเนา
เออ อ้อยอ้อย กะเลมันซ้ำอ้อยกะเลมันซ้ำ
อ่า
ะ
เมียนจรูกเมียนเลยขนมกระต้มกระยาศาสตร์โบเด้
เออเมียนจรูกเมียน
อ่าโม่ให้เมียนนมเมียนเนซ้ำปีเจกนม
อเดี๋ยวมาเด้อโบเด้อ เออ
เอ้ย
โคลด
โบเด้
โมโดนตา
นมเคลยเลื่อยพวก
อโบ
เน
พวก
เด้อ
อ
เมียนนมหรือเจริญชมะ
เออ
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 นมนมพึ่งนม
มันทาเตซ้ำ
โดกนเต
กระสังรานนม
เดิมซ้ำ
เตียงซ้อม
จรู
มัน
สลับ
กโอ้
ตามเดิม
โด
จอน
ซ้ำนี่
ไอ้นาเว้ยบางพิชิตเฮาบางโอนយើងនៅ
ยังบ้านเริ่มนมโชคเอ้า
โอ้มาเด้อ
កណា មកស្រោចអស់នើ
อ่า
ហៅតាដូន តាឯ ណា
อ่ารถน้ำเลยครับรถนะ
เออมัน
អេ
รถอีกครั้ง
តា នោះ
ทาเตเกสัก
หนึ่งครับรถอีกครั้งหนึ่งครับ
តាសៈ โบราณไอ้นาระบา
รถเหล้า
เออมันทา
นเตือนโมได้
รถเหล้าครับ
เต
មកស្រោច เนอ
ถวายเรากวงเกีย
อาตา
รถเหล้ารถ
มันทาเต
ยายនៅ ក៏សៈ
น้ำหวานไปเลยครับ
ตามเดิมชื่อเดิมไตร
ស្រះ បុរាណ យើងខាងរោង พยาบาลនោះក៏មកពេញហើយប្រ
หน่อย
โอ้
គ្រុបប្រក្រាក់
บ้านไหน
មកតងលេច កើតជើង តបង ណោះគ្រប់ មើ
ตั้งสี่มุมเมืองละโม
อ่าสรอยสรอยสรอยตีนนะสรอยตีนลูกบัวโบยมาลูกบัวกันบันสรอยบาทโบเด้อ
ណោះ មកវើ ថាមកវើ
เมียนเมียนต้องเบียร์เมียนต้องสราบาท
មាន តង់ បៀតង់ ស្រា
บอร์โบร์บอร์โบร์
មាន តង់បង្អែមមានតង់នំនេចេត សំគ្រឿ ងក្រយាបូជាគ្រឿងម្សៅเอาសបៃ
อ่า
เอา
គ្រឿង ក្រយា
โอ้
บานเอาจากตา
ទាំងអស់ ទាំងសព
แต่ครูรอนี่รอจะรับ
กระเจี๊ยบจุนจัน
เออเรียบ ពីសតិ
มันทาสมบูรณ์
อ่
ដល់មើល ចា
สาวบาวอยกำเซง
า
អ
ครึ่งตักเลง
อ่าโบเด้อโบเด้อโบเด้อโบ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 
ឺ មក វើ
มันทาเพลงไอ้มาเศร้าหรอ
โม โม
អ
โมโหโมโมแน่
ើយ ដូនតាណ
จบหมดเลย
ោះ អ
ลงมารับกายา
ឺ មកច្រើន
บาท
สงกายาศาสตร์เป็นตังมัด
ណា នេះ បានហើយ តាគេថាអ៊ីណាថ្នាំទួលនោះ
บาเลย
อ่า
โอ้ยคุณเจ้าจ้าจ้า
ថ្នាំទួល នៅត្រា
อิ่มแล้วยังอิ่มแล้วยัง
អូ อิ่มแล้
อิ่ม
อิ่มแล้วก็ต้องสูบ
ว
แล้ว
บุหรี่หน่อยสูบบุหรี่หน่อย
อาโอ ในอีนาในหมากพลูของตายาย
ชั่วชั่ว
เราใหญ่นี่ให้พอไป
เอาเอาเอาเขาอู้
อ่ากินปากกินพลูก่อน
เนาะ เออกินหมากกินพลูเอามือตา
อ่า อ่า
นุ่มในแต่งตัวแต่งองค์ทรงตัวทรงเครื่องให้โอ้
แต่งโนมีชุด สวยๆด้วยตายาย
เนาะ
อ่ามีชุดสวยๆ
เออ มือน้องโตสดับทอ
มีหมากมีพลู มีกระจกด้วย
เออมีเศร้าเมียนเอาเมียนสบายระบอชุดสมัยเมียนแต่ชุดตา
นะ กินเสร็จก็เดี๋ยวจะต้องไปฟังพระสวดมนต์อีก
เออบานสดับทรนูเอากระเสริฐคลังนาเอ้ยไม่ชนะเมียนมา
บาท
เป็นไม่รู้
นองตาเองนะว่า
จะมาชนะเมียนมานองจอย
นอมดองต้นเจ้าเรียนตะกู
ปีหนึ่งมีครั้งเดียว
เฮ้ย
เออเอาเอาตายายเว
อ่า เลี้ยงไรแม่เลี้ยงไรฮะ
យមាន ក្តី អឺ អលៀងដៃ ជប់
เอ อ
อ่าล้างมือแปลว่าเลี้ยงใด
អា ជប់សិន ចុះ អ៊ីណា អ៊ីណា
នៅ យូរមើលហូបមលូ សាន
អ ឈប់អម លូមាញ់ទួលឆ្នាំហើយ
เออมาดู
អើ
ตัวตะนำ
នៅ តែ
អឺននតែងអាហូបមលូ គិនបាន
អា
อ่ามาดู
គិនគួរ แล้วแต่ง
ស
กิน
ตัวแล้ว
ណែក៏សម្ពុ តសៅអោកំសែងលៀបព្រេងមកសៅក្រូបឆ្ងុយឡប់ទៅឲ្យ រស់សែលកើតជាសមានបរិយាទៀនកើតជាស្មៀង
เออ นู่นพาหน่อย
ត្រូវ ហើយ
មុខ មន្ត្រីសេនាបតីพ่อค้าวานิชនៅនឹងจังหวัดสุรินทร์ក៏ចិត្តតែរំតែរួយ
เออ เออ
เออ ត្រូវ ហើយ
អើយ កាន់ហើយគូ គីលីងភីមណានគូ ក៏ឲ្យ រួយ ណោះ
ต่อไปก็ให้ท่านผู้ว่ารวยท่านรองรวย
เออแม่เฮยนี่ยายตา
พี่น้องที่มาวันนี้รวยรวยรวยทุกคน
ยายตารำ ត្រូវហើយ បាន เลี้ยงได้เลี้ยงជើងតែប៉ុណ្ណោះហើយ
อ้าว ស្រាកផឹកទឹកកលីបស្រាក ផឹក ទឹកក លៀងដៃ
អស នេ ក៏បាន ហូបបានភាសាហើយគឺកុំបែមុខកន្តងបែ ខ្នងកន្តើយ
อ้าว สนาย
អយ
อ่า
ก็
គួរកូនចៅ តែប៉ុណ្ណោះហើយ សនេ ណោះអឺហ៎
បាន กลับที่
อ่าส่งกลับภูมิครับ
ទៅ សັບ ស្ដាប់ លូ ស្ដាប់សង
อิ่มแล้ว
អើជន ក៏មិនបែងសិនតែកើត
សិន ទេ
ไปเชิญ
អូ
លោកសោសិន យថា
អូ
อ่าอ่า
សិន បែងអឺនៅតាយាយថៃឈប់ទៅចុះស្ដាប់លូ សិន
ស្ដាប់លោក សិន
អ តាយាយ បែបត់ទៅស្ដាប់លូតានើលូ
ครับสำหรับผู้ชน
អា បែបាត់
តា នឹងសូនមុន អុយ ធរត ទៅកាន់អ បែបត់
ครับช่วงนี้ก็จะ หลังจากก่อนที่จะกลับสู่ภพภูมิ
ដួងจิตวิญญาณกันน้อง បាន បែ អយស្ដាប់ ធរកនលូ
ก็เสร็จสิ้นพิธีแซนโฎนตาครับ ลำดับต่อไปก็จะเป็นพิธีสงฆ์ทางด้านสวดอาราธนาธรรม
ចា
ขอเชิญท่านผู้ว่านะครับที่ทางด้านประพิธีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เชิญคุณปีทักษ์ประชุมฉลาดครับที่ดำเนินการทางพิธีสงฆ์ตามลำดับต่อไปครับ
สำหรับดวงจิตทิพย์.